เมียเช่าในสมัยสงครามเวียดนามในประเทศไทย ชาวต่างชาติส่วนใหญ่มาจากประเทศในยุโรปและอเมริกา เมื่อมาประเทศไทยสามารถจ้างภรรยาไทยที่สวยงาม และเชื่อฟังซึ่งสามารถเป็นทั้งไกด์นำเที่ยวและคู่นอนได้ ในช่วงสงครามรุกรานเวียดนามหน่วยทหารสหรัฐ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกองทัพอากาศประจำการอยู่ที่ฐานทัพในประเทศไทย เป็นเวลานานขณะนั้นประเทศไทยเป็นดินแดนสวรรค์ของทหารอเมริกันหลังการฝึก หรือไปรบที่เวียดนามบางคนในประเทศไทยเลือกเด็กผู้หญิงมาแนะนำให้รู้จักกับทหารอเมริกันแล้ว จึงคิดค่าธรรมเนียมนายหน้าในเวลานั้นบาร์หลายแห่งไม่เพียงแต่ขายเครื่องดื่มเท่านั้น แต่ยังให้บริการเช่าภรรยาอีกด้วยหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รัฐบาลไทยเริ่มใช้ระบบวีซ่าเกษียณอายุและค่อยๆ ลดเกณฑ์การยื่นขอวีซ่าเพื่อส่งเสริมให้ชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยหลังเกษียณอายุตราบใดที่คุณอายุเกิน ห้าสิบ ปีมีเงินออมบวกรายได้ต่อปีไม่ต่ำกว่า แปดแสน บาท มีใบรับรองไม่มีประวัติอาชญากรรม และมีสุขภาพแข็งแรงก็สามารถยื่นขอวีซ่าเกษียณได้สำเร็จ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐบาลไทยขยายเวลาวีซ่าเกษียณอายุเป็น สิบ ปีทำให้เกิดเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยมากขึ้นสำหรับผู้เกษียณอายุในยุโรปและอเมริกาในการเช่าภรรยามายังประเทศไทย ดังนั้นชาวตะวันตกที่เกษียณอายุจำนวนมากจึงเดินทางมาประเทศไทยเพื่อเช่าภรรยาแน่นอนว่าการจ้างภรรยาในประเทศไทยก็เป็นเรื่องง่ายเช่นกัน ในสายตาของคนไทยจำนวนมากการทำงานเป็นภรรยาจ้างให้ชาวต่างชาติไม่ใช่เรื่องน่าละอายเลยท้ายที่สุดแล้วยังเป็นงานที่มีรายได้ดีไม่ต้องพูดถึงบางคนหลังจากอาศัยอยู่กับภรรยาชั่วคราว ก็สามารถแต่งงานอย่างเป็นทางการได้ในที่สุดภรรยา อย่างไรก็ตามผู้หญิงที่เลือกเป็นภรรยาชั่วคราวมักมาจากครอบครัวที่ยากจน โดยทั่วไปการเช่าภรรยาไม่มีระยะเวลาที่แน่นอนและมีความยืดหยุ่นมากอาจใช้เวลาเพียง สองถึงสาม วันหรือนานถึงหนึ่งหรือสองปีก็ได้ถ้ารวยพอก็เช่าได้ตลอดชีวิตนอกจากจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเช่นอาหารเครื่องดื่มความบันเทิง และอื่นๆแล้วผู้เช่ายังต้องให้เงินภรรยาผู้เช่าเพื่อซื้อเวลาและบริการอีกด้วยเด็กผู้หญิงเหล่านี้ทำงานเป็นทั้งมัคคุเทศก์และภรรยาทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในสัญญาจ้างงาน เนื่องจากชายชราชาวยุโรปและอเมริกาส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงที่มีผิวคล้ำสาวๆที่อยากเป็นเมียชั่วคราวจึงต้องทำงานหนักเพื่อให้ผิวสีแทนจนเรียกว่าไข่มุกดำขณะเดียวกันพวกเขาจะเรียนรู้ภาษาต่างประเทศและพยายามยกย่องสามีชั่วคราวของตนให้ดีที่สุดแม้ว่านี่จะเป็นการค้าประเวณีรูปแบบหนึ่งแต่เด็กผู้หญิงที่ทำงานเป็นภรรยาเช่าก็ถือว่าตนเองแตกต่างจากโสเภณี ผลกระทบหลังจากที่ผู้เช่าออกไปภรรยาชั่วคราวบางคนก็พบว่าพวกเขากำลังตั้งครรภ์เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ และการทำแท้งเป็นสิ่งผิดกฎหมายไข่มุกดำส่วนใหญ่จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องมีลูกด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงมีเด็กผสมเชื้อชาติจำนวนมากในประเทศไทยนักท่องเที่ยวชายจำนวนมากสามารถเพลิดเพลินกับการเช่าภรรยาได้แต่ไม่รู้ว่าพวกเขาอาจถูกหลอกอย่างน่าสังเวชได้เช่นกันเมื่อปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชายชาวเดนมาร์กวัย ห้าสิบสอง ปีเสียชีวิตที่พัทยาตำรวจพบจดหมายลาตายในห้องเช่าของเขาโดยมีเนื้อหาว่าฉันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตไม่มีความหมายอีกต่อไปปรากฏว่าภรรยาชั่วคราวที่เขาจ้างมาฉ้อโกงเงินเกษียณอายุทั้งหมดของเขาแล้วหายตัวไปเมื่อสูญเสียทั้งภรรยาและเงินของเขาไปแล้วเขาจึงคิดถึงเรื่องนี้และเลือกที่จะจบชีวิตลง ผู้เช่าภรรยาคนอื่นๆบางคนไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่กลายเป็นคนไร้บ้านในประเทศไทยองค์กรการกุศลผู้ลี้ภัยมอบอาหารที่พัก และการสนับสนุนทางกฎหมายแก่ชาวต่างชาติไร้บ้านกว่าสามร้อยรายในประเทศไทย เช่นเดียวกับสาวในซ่องโบราณเมียเช่าในประเทศไทยก็มีราคาชัดเจนเช่นกันตามรายงานของสื่อไทยภรรยาเช่าที่มีคุณภาพจะมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าพัน บาท บาทละ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ดงต่อวันหากเช่ามากกว่า เจ็ด วันและประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อวันหากเช่าน้อยกว่า เจ็ด วันหากเช่าเป็นเดือนราคาจะถูกลงมากประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน อาชีพเมียเช่าในสมัยสงครามโลกเพลงจดหมายรักจากเมียเช่าจากปลายปากกาของอาจินปัญจพันธ์ศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับสะท้อนสังคมไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือมากันนำทหาร จี ไอ Government Issue จำนวนมากเข้ามาประเทศไทยเพื่อตั้งฐานทัพสู้รบระหว่างสงครามเวียดนาม ห้วงเวลานั้นทหารอเมริกันไม่ได้มารบด้วยตัวเองโดดๆหากยังมีพลเรือนที่สนับสนุนการรบหรือมีกิจการการค้าเกี่ยวกับทหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้มีสถานบริการเพื่อรับรองทั้งทหารและพลเรือนในพื้นที่ใกล้ฐานทัพอเมริกันไม่ว่าจะเป็นสนามบินดอนเมืองกรุงเทพมหานคร สนามบินอุตภเปาจังหวัดชลบุรีจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดนครพนมรวมไปถึงจังหวัดอุดรธานีบ้านโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีในช่วงนั้นจึงครากร่ำไปด้วยชาวตะวันตกที่นำวัฒนธรรมเข้ามาผ่านผับบาร์โรงแรมร้านอาหารกิจการแท็กซี่โรงหนังเป็นต้น เมียเช่าถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นของจังหวัดอุดรธานีจนถูกนำไปเล่าเป็นบทเพลงสุดแสนอมตะจดหมายรักจากเมียเช่าประพันธ์โดยอาจิน ปัญจพันธ์ เมียเช่าตามพจนานุกรมบัชน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ให้ความหมายว่าเป็นถ้อยคำเรียกหญิงที่รับจ้างเป็นเมียชั่วคราวชีวิตสาวบาร์ในเมืองอุดรบรรจงบุญกิจวัย หกสิบเก้า ปีชาวจังหวัดอุดรธานีเคยทำงานในบาร์ระหว่างที่ทหารอเมริกันมาตั้งฐานทัพที่บ้านโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีตอนนั้นทำงานตามร้านอาหารและทำงานเสิร์ฟในช่วง จี ไอ ลงด้วยยอแขกฝรั่งจะดีกว่าแขกคนไทยตรงที่ได้ทิปดีอยู่โนนสูงพวกเราก็เช่าบ้านอยู่ด้วยกัน สามถึงสี่ คนตกเย็นก็ไปหาแขกกลางวันก็นอนเธอเล่าถึงประสบการณ์การทำงานในช่วงนั้น บรรจงบุญกิจชาวจังหวัดอุดรธานี ผู้เคยทำงานในบาช่วงที่ทหารอเมริกัน จี ไอ มาตั้งฐานทัพในจังหวัดอุดรธานีเศรษฐกิจรุ่งเรือง เงินดอลลาร์เต็มมือ เธอเล่าว่าเมื่อทหารอเมริกันเข้ามาในจังหวัดอุดรธานี ก็มีผู้คนจากจังหวัดอื่นๆย้าย เข้ามาทำงานเป็นจำนวนมากทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจดีส่วนสภาพสังคมเมืองอุดรในยุคนั้นก็ครึกครื้นอำเภอกุมภวาปีที่อยู่ใกล้อำเภอเมืองมีความเจริญตามไปด้วยตอนนั้นทหารฝรั่งจะอยู่แฟลตเป็นห้องห้องผู้หญิงไทยก็จะไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆเพราะตรงนั้นมีทุกอย่างที่เป็นความบันเทิงทั้งผับบาร์โรงแรมโรงหนังร้านอาหารเธอเล่าด้วยใบหน้ายิ้ม จบแล้วจ้าสวัสดีค่ะ